ประเด็นที่ต้องยอมรับ ถึงขนาดนี้เนี่ยในแง่ของพรรคการเมืองยังไม่มีใครออกมาค้านชัดเจนใช่ไหม บ้านเพื่อคนไทยอ่ะ
อ๋อค่ะใช่
มีไหม
ยังนะ
ในแง่พรรคการเมืองนะ มีอย่าง
ยังมีแต่ Entertainment Complex
แต่ก็จะมีในการที่จะบอกในทำนองว่า เช่านะ ไม่ได้สิทธิ์นะอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่เป็นกรณีของทรัพย์อิงสิทธิ์
ค่ะ
อุ้ย ทรัพย์อิงสิทธิ์กลายเป็นทำไปทำมาจะไปโยงกับเอาภัยนะเนี่ย
เพราะว่า
ต่อไปเนี่ยใช่ไหม
ค่ะใช่กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์แต่ว่าสิ่งที่จะดำเนินการต่อได้ก็คือให้ผู้ครอบครองปัจจุบันเนี่ยเช่าได้
ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ตั้งแต่คุณลูกเปิดตัวที่กรุงเทพ ที่สถานีกรุงเทพอภิวัตร
บ้านเพื่อคนไทย
ไปดูสักนิดหนึ่งบรรยากาศของการตกแต่งแต่ย้ำนะ อันนี้ผมก็ได้คลิปมาจากทาง บริษัทลูกการรถไฟนี่แหละ ภาพตกแต่งเพื่อโฆษณาเท่านั้นนะ
นี่นะเขาขึ้นไว้เลยอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมยืนอยู่ที่งานบ้านเพื่อคนไทยนะครับแฟนๆรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าก็คงจะมาเริ่มต้นที่ห้อง30ตารางเมตร ครับ ห้อง30ตารางเมตรเดินเข้ามาก็จะเห็นลักษณะเช่นนี้ครับก็คือนี่คือโซนนั่งเล่นจริงๆแล้วจริงๆก็เป็นห้องกว้างเนี่ยนะครับแต่ว่ามากั้น partition ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับมีมุมนั่งเล่นนะครับแล้วก็เป็นห้องนอนอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องนอนตรงนี้ฮะ เห็นไหม โอเคห้องน้ำตรงนี้ครับ โอ้เรียกว่า ก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับบ้านเพื่อคนไทย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับ คัดก่อน จาก30ตารางเมตรท่านผู้ชมครับผมพาเดินต่อมาที่45ตารางเมตรโอ้โหเข้ามานะครับ มีห้องน้ำมีห้องนั่งเล่น มีโต๊ะอาหาร นี่ห้องนอนหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวถอยหลังไปดูตรงห้องนอนตรงนู้นครับ นี่มีมุมครัว ห้องนอนสอง ถือว่าถ้าเป็นคอนโดมิเนียมปกติเนี่ยนะครับผมว่าราคาไม่ต่ำกว่า2ล้าน อ่ะอันนี้คือ30ตารางเมตร40ถึง45ตารางเมตรเดี๋ยวไปดูห้องใหญ่สุดตรงนู้นครับ แล้วก็มาถึงห้องใหญ่สุดครับท่านผู้ชมครับ50 ตารางเมตร สวัสดีครับลูกค้ากำลังจะเข้ามาจองนะฮะตอนนี้ลูกค้าบ้านเพื่อคนไทยเข้ามาปุ๊บก็จะเจอมุมนั่งเล่นนะครับมีโต๊ะอาหารเล็กๆสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าสตาร์ทอัพนะครับมีห้องครัวเดินเข้ามาทางนี้ก็จะเป็นเนี่ยห้องนอน 1 ห้องน้ำกลาง แล้วก็ห้องนอน 2 อันนี้คือภาพของ คอนโดมิเนียมก็แล้วกันนะครับหรือว่าบ้านเพื่อคนไทยครับซึ่งแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วและก็จะเริ่มเปิดรับจองอย่างที่ผมบอกไว้ครับเชียงใหม่ก็มีเชียงรากแถวแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตก็มีแถวแถวฝั่งธนบุรีตรงโรงพยาบาลศิริราชเขาเรียกสถานีรถไฟธนบุรีครับแล้วก็แถวแถวกม.11 ก็คือหลังปตท.ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองครับนี่คือบรรยากาศภาพทั่วๆไปของขนาด 30 ตารางเมตรมาจนถึงใหญ่สุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลยครับถ้าราคาล้านนิดๆก็ยังถือว่าถูกมากเลยทีเดียวสำหรับคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านพัก
นั่น เราไปขายบ้างแต่เมื่อไหร่เนี่ย คุณจิรยุห่วงทรัพย์
ค่ะ
present เราแทบไม่เชื่อเลย ว่านี่จะคล่องแคล่วถึงขนาดนี้นะ present บ้านอย่างที่บอกเนี่ย ถ้าเป็นเชียงใหม่เนี่ยบ้านเดียวนะ
ค่ะ
ชั้นเดียวใช่ไหม
ค่ะ สองห้องนอน
นี่ ท่านผู้ชม เรื่องนี้ อันตะกี้ถึงไหนนะ พี่จะบอกต่อไปว่า ยังไม่เห็นพรรคการเมืองในนามพรรคคัดค้านชัดเจน
ค่ะ
นอกจากมีเสียงกระแนะกระแหนเรียกว่าอย่างนั้นได้นะ ยังดูโลโก้โครงการขึ้นมาสิ โลโก้โครงการ โลโก้เปิดไปเว็บเจอเลยแผ่นแรก ระหว่างนี้ก็พูดไป ที่ผมจะไปไหนต่อประมวลสิ คนสนใจเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดล่าสุดเนี่ย pre-approve จะโดยทสแล้วเท่าไหร่นะ
79,939 รายนี่เป็นตัวเลขสรุป
ตีซะว่า 80,000 แล้วอ่ะ
ใช่อ่ะ 80,000 รายค่ะ ตัวเลขสรุปวันที่
นั่น
18 ตอน 2 ทุ่ม
ท่านผู้ชมดูเถอะ โลโก้นั่นน่ะ
บ้านเพื่อคนไทย
โซมขึ้นมา
เป็นคำว่าเพื่อไทยให้มันชัดใช่ไหมคะ
บ้านคนเพื่อไทย เพื่อไทยตัวมันใหญ่อันนี้มีเสียงกระแนะกระแหน แต่มองอีกมุมหนึ่งฝั่งที่เขาสนับสนุนก็บอกกรี๊ดออกมาสิ เห็นว่ามันดีใช่ไหม ผู้คนสนใจ คนแห่แหนตอบรับกันถึงขนาดนี้กรี๊ดออกมากรี๊ดมันออกมา ขณะที่อีกด้านหนึ่งบอกนี่เป็นโครงการหาเสียง อ้าว ในมุมพรรคการเมืองเขาก็ต้องหาเสียง <laughs> มันยังไงเห็นไหม นี่ เราดูละเอียด ผมต่อมา คนทักษิณ ซึ่งเป็นคนแก่อยู่เป็นเงาอยู่ข้างๆนายกเนี่ย
ค่ะ
บอกบนเวทีแทบจะทุกเวที พี่น้อง ได้ดูบ้านเพื่อคนไทยหรือยัง นี่เห็นไหมโลโก้นี่เห็นไหม <laughs> โอกาสเพื่อไทยตัวใหญ่เลยไม่ใช่โอกาสอะไรตัวเล็กเหลือเกิน ฮะ
ขยับเข้ามานิดนึงได้ไหมคะ
อะไร โอกาสการเข้าถึงที่อยู่อาศัย
การเข้าถึงที่อยู่อาศัย
บ้านเพื่อคนไทย ท่านผู้ชม เอาไปฟังเสียงยกตัวอย่างเวทีที่บึงกาฬ ก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน คิดเอาไว้ตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วคุยอีกนะ
อืม
วันก่อนเนี่ยนายกอิงไปประกาศ เรื่องบ้านเพื่อคนไทยมีคนสนใจเข้ามา31 ล้านคน สนใจ แต่ว่าจองมาแล้วเนี่ยเป็นแสนแต่ว่าโครงการแรกเพิ่งสร้าง 7,000 นี้เราก็จะขยายการสร้าง ให้เร็วที่สุด ปีนี้100,000ปีหน้าอีกสัก100,000แต่ว่ายังไม่พอ ต้องเป็นล้านต้องล้านยูนิตผมคิดไว้ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยในกรุงเทพโดยเฉพาะรถไฟฟ้าข้างรถไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีคอนโดให้เขาอยู่เขาก็สามารถไปทำงานโดยขึ้นรถไฟฟ้าไปและต่อไปรถไฟฟ้าจะเหลือ20 บาทตลอดสายบ้านทั้งหลายเนี่ย สร้างแล้ว เราไม่ต้องให้ดาว รัฐบาลก็ไม่ต้องเป็นหนี้ ให้ธนาคารเข้ามาช่วย ธนาคารเอาตังค์มาจากไหนก็ตังค์จากพี่น้องเท่านั้นแหละแล้วกระเป๋าใบเดียว เข้าไปอยู่ได้เลยมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมมีแอร์พร้อม มีส้วมพร้อม ส้วม เป็นส้วมไฟฟ้า พี่น้องไม่ต้องล้างก้นเอง โครงการดีๆเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยยังเป็นที่ไว้วางใจของพี่น้อง ตราบใดที่ทักษิณยังมีชีวิตอยู่ คิดให้ประเทศและให้ประชาชนอย่างเดียวแต่ว่าทักษิณเนี่ยต้องการกำลังใจนะ เห็นอย่างนี้ต้องการกำลังใจไม่ใช่เข้มแข็งมากมายอะไรหรอกเวลาเพื่อไทยส่งทักษิณไปหาเสียงช่วยเลือกหน่อยเถอะแล้วเลือกอย่าไปเกรงใจเลือกให้ถล่มทลายไปเลยเป็นกำลังใจให้ทักษิณมาบึงกาฬทั้งที มาขอคะแนนทั้งทีเอาหน่อยนะเลือกเบอร์หนึ่งให้ทักษิณก็หน่อยเถอะ
นี่ ท่านผู้ชม พูดถึงเรื่องนี้ ผมคิดว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาต้องเตรียม เกิดพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่เป็นคู่แข่งหลักหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่คงจะหยิบอันนี้มาสู้ ของพรรคก้าวไกลตอนหาเสียงเอาไว้มีเหมือนกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชม มุมหนึ่งอาจจะบอกว่าของเขาก็มีนะบังเอิญเขาเป็นฝ่ายค้าน ของพรรคก้าวไกลเคยไม่นโยบายในหมวดหมู่สวัสดิการทุกช่วงวัยน้องไร
ชื่อบ้านตั้งตัวค่ะ ของพรรคก้าวไกลบ้านตั้งตัว 350,000 หลัง รัฐช่วยผ่อนเช่า
นั่น ท่านผู้ชม บ้านตั้งตัว เดี๋ยวไว้มีเวลาจะได้มาไล่ให้ฟัง ยุคนี้สมัยนี้เขาสู้กันเรื่องนโยบาย ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ทางฝั่ง ไอ้บ้านเพื่อคนไทยอยู่นโยบายเพื่อไทยเปล่าวะ ไอ้ ค้นมาหน่อยดิ